ต่อไปทบทวนเรื่องอิริยาบถใหญ่นะครับ ยืนเดินนั่งนอน ยืนคือติดทติ ติดทติ ติดทติ ยืน ติดยืน ติดทติ ติดทติ ยืน ติดทติ ยืน ยืน ติดทติ คัจฉติ เดินไป คัจฉติ เดินไป นิสีทติ นั่ง นิสีทติ นั่ง นิปัจฉติ นอน นิปัจฉติ นอน นอน นิปัจฉติ นั่ง นิสีทติ เดิน คัจฉติ ยืน ติฏฐติ ยืน ติฏฐติ ติฏฐติ ยืน คัจฉติ เดินไป นิสีทะ นั่ง นิปัจฉติ นอน ลองดูตัวอย่าง ภัตตัง ภัต ภัตตัง ภัตตัง พุญชติ พุญชติแปลว่ากิน กินอะไร eat กิน ภัต ภัตตัง กินอาหาร ปูวะขาทติ ปูวะขาทติ ก็คือกินอะไร กินขนม กินขนมขบเคี้ยว คาทนียัง ขาทนียัง ขาทติ ขาทนียัง ขาทติ กินขนมขบเคี้ยว วานาลังขาทติ กินลิง เอ่อ วยโควานาลังขาทติ เอ่อ เอ่อ เสือ ขาทติ กินลิง เอ่อ วยโควานาลังขาทติ ต่อไปปานัง ปิวติ ปิวติแปลว่าดื่ม ดื่มอะไร ดื่มปานัง ปานัง ดื่มน้ำปานะ ดื่มน้ำปานะ ดริงนะครับ ปานังปิวติ ปานังปิวติ หรือปานิยังปิวติก็ได้ กุศลังกโรติ แปลว่าทำกุศล ดูเมค กุศลัง กุศลัง โกโรติ โกโรติ แปลว่าทำ ทำก็คือโกโรติ กุศลังโกโรติ ก็คือทำกุศล ปิยวจนัง วัฏติ พูด พูดอะไร พูดปิยะ พูด พูดจาอ่อนหวาน ปิยวจนัง วัฏติ พูด วัฏติ พูด กโรติ ทำ ปิวติ ดื่ม ขาทติ กิน ขาทติ กิน พุญชติ ก็กินเหมือนกินอาหาร นิปัจฉติ นอน นั่งก็คือนิสีทะ เดิน คัจฉติ ยืน ติฏฐติ ติฏฐติ ยืน คัจฉติ เดิน นิสีทะ นั่ง นิปัจฉติ นิปัต นิปะ นิปัต นิปัจฉติ นิปัจฉติ นั่ง นิปัจฉติ นอน ภัตตัง ภัตตัง พุญชติ พุญชติ กิน ภัตตัง กินอาหาร พุญชติ กินอาหาร ปูวัง ขาทติ กินขนม ภูวังขาทติ ขาทานิยัง กินขนมขบเคี้ยว ขาทานิยัง ขาทติ วานาลัง ขาทติ กินลิง ปานัง ปิวติ ดื่ม กุศลังกโรติ กระทำกุศล ทำกุศล ปิยวจนัง วัฏติ พูด จบแค่นี้ครับ